เรื่องของข้อมูลส่วนตัวของประชาชนที่หลุดออกไป ล่าสุดเรื่องนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวเพราะว่าทางสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมองว่ากรณีของข้อมูลประชาชนหลุดจากหน่วยงานรัฐ สะท้อนให้เห็นถึงช่องโหว่ครับเรื่องของการว่าจ้างให้เอกชนเนี่ยเข้ามาทำแอปพลิเคชันขณะที่ทางด้านของกระทรวงดีอีเองตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุในช่วงบ่ายวันนี้แล้วครับ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล ได้ระบุถึงกรณีที่มีข้อมูลของประชาชนเนี่ยนะครับหลุดออกจากหน่วยงานรัฐจำนวนมาก เอาเฉพาะเดือนมกราคมเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนายณัฐพงษ์บอกว่าหลุดไปถึง ยี่สิบ ล้านชุด ในจำนวนนี้เป็นข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุถึง สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านชุด ซึ่งข้อมูลดังกล่าวยังถูกนำไปขายในกลุ่มซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายอีกด้วย นายณัฐพงษ์มองว่า เป็นการสะท้อนช่องโหว่ในระบบของภาครัฐครับที่เป็นความบกพร่องในการบริหารจัดการข้อมูลด้วยการว่าจ้างให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาทำแอปพลิเคชัน ให้ผู้รับเหมานั้นได้ดูแลทั้งหมดโดยที่ภาครัฐไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ทำให้คนของผู้รับเหมาแอปเนี่ยนะครับเอาข้อมูลออกไปขายหรือว่าอาจจะเจาะระบบได้ง่ายๆพร้อมกับยกสถิติการแฮ็กข้อมูลและระบบว่าส่วนใหญ่นั้นเกิดจากคนในครับแอบเอาข้อมูลเนี่ยออกไปขายคือขโมยเอาข้อมูลออกไปและใช้ช่องทางคนในเนี่ยเจาะระบบซึ่งเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ยากครับพร้อมกันนี้ก็ชี้ว่าการใช้ระบบอย่าง iCloud เนี่ยจะปลอดภัยกว่าถ้ารัฐเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัย ทางด้านนายประเสริฐจันทรรงค์ทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็ยอมรับว่าทราบเรื่องมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งก็ได้แจ้งไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าการรั่วไหลของข้อมูล ไม่ได้เกิดจากการถูกแฮ็กครับ แล้วช่วงบ่ายวันนี้ทางสำนักงานรักษาความปลอดภัยข้อมูลทางไซเบอร์ก็จะได้เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุการรั่วไหลของข้อมูลดังกล่าวหลังจากพบสาเหตุแล้วนะครับทางกระทรวงดีอีก็จะเข้าไปช่วยตรวจสอบระบบให้อีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้า โดยรัฐมนตรียังได้ย้ำครับว่าที่ผ่านมานั้นได้ร่วมกับหลายหน่วยงานทำการตรวจสอบ แต่ยังไม่พบความเสียหายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่เริ่มพบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นก็ตรวจสอบทันทีพร้อมกันนี้เปิดเผยว่าเคยมีการจับกุมผู้ที่นำข้อมูลไปขายเนี่ยได้หลายครั้งแล้วด้วยครับ ทีนี้ไปดูข้อมูลครับคุณผู้ชมครับข้อมูลที่ว่ารั่วไหลมากถึง ยี่สิบ ล้านชุดเนี่ยนะครับ มีรายงานบอกว่ารั่วไหลออกมาจากห้าแหล่ง ห้าแหล่งที่มาตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคลและประวัติคำสั่งซื้อ จากศูนย์หนังสือจุฬา หนึ่งแสนหกหมื่น ราย เป็นข้อมูลส่วนตัวของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือ กว่า สี่หมื่นห้าพัน นาย เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของเอกชนอีกกว่า สองหมื่นห้าพัน พันห้าร้อย ชุด แล้วก็ยังมีข้อมูลส่วนตัวผู้ลงทะเบียนหางานผ่านทางออนไลน์นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ชุด แล้วก็สุดท้ายที่มากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านชุดครับ